สวัสดีครับนะฮะ อยู่กับผมนะฮะ นะครับ ก็เป็นเดือนเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนะครับผมนะฮะ ก็มัวแต่ติดเรื่องเพลงอยู่นะครับผมนะฮะ ให้มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับนะฮะ เป็นพระอาจารย์อู๋นะครับ วัดกำแพงเหนือนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผมนะฮะ ไม่ทราบว่าเก๊หรือแท้นะครับนะฮะ เซียนพระนะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ผมเองก็ไม่เป็นเรื่องพระเลยนะครับ เป็นพระของพ่อตาผมนะครับ พ่อตาผมเสียไปแล้วนะครับ ตั้งแต่แฟนผมอายุ 11 นะครับ ปีนี้ก็แฟนผมก็อายุ 45 46 แล้วนะครับผมนะฮะ ดูด้านหลัง พ.ศ. 2530 นะครับ นะครับ เหรียญนี้นะครับ ออก 2530 นะครับผมนะ นะครับ ใครที่รู้เกี่ยวกับพระองค์นี้นะครับผมนะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมนะ เก๊หรือแท้นะครับ ยังไงก็บอกกันด้วยนะครับผมนะ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมนะ ได้มาก็เก็บ เก็บ เก็บอย่างเดียว ไม่ได้เป็นเรื่องพระครับนะ นะครับ ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับพระอะไรเลยนะครับ ก็เก็บ เก็บไว้อย่างเดียวนะครับ แท้เก๊ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมนะฮะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผม ไม่ค่อยสว่าง ไม่ค่อยสว่าง นี่ พระอาจารย์อู๋นะครับ วัดกำแพงเหนือ จังหวัดราชบุรีนะครับ 2530 นะครับผมนะฮะ ดูด้านหลังนะครับ นะครับผมนะฮะ รุ่นฉลองศาลานะครับผมนะ รุ่นฉลองศาลานะครับผม นะครับผมนะฮะ ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่ได้ใช้งานแต่ว่าเก็บไว้นานนะครับผมนะฮะ นะ เก็บไว้นานนะครับผม เพิ่งรื้อเจอมานะครับผม ก็เอามาให้ดูนะครับผม นะครับ ใครที่รู้เกี่ยวกับเรื่องพระองค์นี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ